สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูเชอร์มาชวนทุกคนฝึกโยคะกันนะคะ ผ่อนคลายความเครียดนะ ช่วงนี้ก็สถานการณ์ตรึงกันไปหมดใช่ไหมคะ ดังนั้นนะเรามาฝึกโยคะนะคะ เพื่อเป็นการผ่อนคลายความเครียดกันนะคะ สิ่งหนึ่งที่ดีมากๆเลยที่ทำไมการฝึกโยคะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ นั่นก็คือลมหายใจของเรานั่นเองค่ะ การฝึกโยคะจะทำให้เรานั้นมีสติกลับมาอยู่ที่ร่างกายของเราพร้อมกับการเคลื่อนไหวและลมหายใจนะคะ มันก็ทำให้ร่างกายรู้สึกรีแลกซ์แล้วก็ผ่อนคลายเพิ่มมากขึ้นนะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าการนั่งสมาธิการภาวนามันรู้สึกห่างไกลเราเหลือเกินนะ โยคะค่ะเป็นอันนึงที่จะช่วยได้นะ วันนี้เรามาเริ่มฝึกกันเลยแบบสบายๆง่ายๆนะ ใครไม่มีแมทอยู่บ้านก็ทำได้ อยู่บนเตียงนอนก็ทำได้นะคะ โอเค มาเลย ผ่อนคลายคอบ่าไหล่กันก่อนเลยนะ อันดับแรกมือประสานไว้หลังศีรษะค่ะ เปิดศอกไว้เยอะๆ หายใจเข้าลึกนะ หายใจออกค่ะ โน้มศีรษะลง ไม่กดคอนะคะ วางสบายๆ ยืดเส้นคอด้านหลัง หายใจเข้าไป เงยหน้าขึ้น เปิดศอกเยอะๆ ยืดอก เงยหน้าหาเพดาน หายใจออกไป โน้มศีรษะลง ผ่อนคลายยืดเส้นคอ หายใจเข้าไป เงยหน้าขึ้น ยืดอกเยอะๆ หายใจออกลงไปครั้งที่สาม หายใจเข้าเงยหน้าขึ้น หายใจออกลง หายใจเข้าเงยหน้า ครั้งสุดท้ายไป หายใจออก หายใจเข้าเงยหน้าขึ้นค่ะ ยืดอกอีกครั้งหนึ่ง โอเค หายใจออก เอาหน้ามาตรงกลางและวาดมือลงค่ะ เอามือซ้ายนะคะ ปลายไขว้ด้านหลัง มือขวาจับข้างศีรษะหายใจเข้าลึก หายใจออกเอนคอไปทางขวา แค่นี้เลย ตามองที่เพดานค่ะ เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อตาด้วยนะ ดูคอมพิวเตอร์เยอะๆ ดูมือถือเยอะๆนะคะ หายใจเข้าออกปกติแล้วค้างไว้เลยค่ะ เราจะรู้สึกตึงบริเวณข้างลำคอของเรา ยืดไปจนถึงบ่าถึงสะบักเลยนะ หายใจเข้าออกไว้ โอเค คลายสลับข้างมือขวาไว้ด้านหลัง มือซ้ายจับข้างศีรษะหายใจเข้า หายใจออกไป ตามองเพดานยืดไป ค้างไว้ หายใจเข้าลึก ออกยาว โอเคผ่อนคลายได้ มาค่ะท่าต่อมาเลย ท่าต่อมานะคะไปค่ะนำมือศอกติดกันไว้ด้านหน้าประกบฝ่ามือไว้แบบนี้ออกแรงกล้ามเนื้อหัวไหล่และการเป็นการยืดกล้ามเนื้ออกออกไปด้วยนะคะให้เราหายใจได้สะดวกแล้วก็ดีขึ้นเนื่องจากว่าเรานั่งทำงานนั่งเล่นคอมอะไรอยู่บ้าน work from home มันจะยิ่งหดตัวลงท่านี้จะช่วยให้เรายืดอกผายไหล่ผึ่งแล้วหายใจได้ดีขึ้นนะคะไปออกแรงประกบฝ่ามือนะคะศอกติดกันแล้วออกแรงบีบมือเข้าหากันออกแรงกล้ามเนื้อนะคะ หายใจเข้า หายใจออกเปิดดันศอกไปด้านหลังเยอะๆเห็นไหมคะหัวไหล่ศอกตั้งฉากดันไปด้านหลังเยอะๆเลยไปมานี่หายใจเข้า หายใจออก ไปหายใจเข้าหนีบศอกหากันเยอะๆหายใจออกไป สามหายใจเข้าหนีบ หายใจออกเปิดออกไปสี่ หายใจเข้า หายใจออก ห้า ไปเข้า ออก หก หายใจเข้าออกแรงหนีบนะ ไป ออกเจ็ดผลักศอกไปด้านหลังเยอะๆหายใจเข้า หายใจออกไปแปด หายใจเข้า หายใจออกเก้าสุดท้ายค่ะหายใจเข้า หายใจออกไป สิบโอเควาดมือลงได้ไปต่อมาค่ะนั่งขัดสมาธิสบายนะวางมือขวาข้างตัวชูมือซ้ายหายใจเข้ายืดสี่ข้างขึ้นไปให้เยอะที่สุดหายใจออกงอศอกเอ็น ค้างไว้ตามองเพดานไม่คว่ำตัวลงเปิดขึ้นสามสองยืดสี่ข้างสุดๆไปหายใจเข้าสลับข้างยกขึ้นมาฮึบ หายใจออกเอ็น สาม สองหนึ่งหายใจเข้าขึ้นค่ะสลับข้างวางลง ยืดเยอะๆหายใจออก หายใจเข้าขึ้น ยืดเยอะออกเอ็น หายใจเข้าฮึบสลับข้าง หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ไปเข้าอีกครั้งหนึ่ง หายใจออก สุดท้ายหายใจเข้า แล้วหายใจออก โอเคหายใจเข้าโยกตัวกลับขึ้นมาต่อมาค่ะ กูจะทำด้านข้างนะจะได้เห็นวางมือลงด้านหน้าหายใจเข้าลึกค่ะนั่งขัดสมาธิเหมือนเดิมสบายๆหายใจออกเดินมือไปด้านหน้าไปให้สุดไปให้สุดก้นไม่ลอยเหนือจากพื้นนะไปให้สุดค้างไว้สาม สองหนึ่งหายใจเข้าค่ะยกกลับขึ้นมาวาดมือไปด้านหลังวางมือให้เต็มฝ่ามือยืดอกหาเพดานเยอะๆยืดอกขึ้นไปยืดอกขึ้นไปหายใจเข้าลึก เอนศีรษะลง หายใจออก ยืดคางไปเยอะๆเลย หายใจเข้ายกกลับขึ้นมา หายใจออกเดินมือไปด้านหน้าค่ะ ทำสักสามครั้งนะผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังยืดอก ไปค้างไว้ค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าไปขึ้น วาดมือลง หายใจออกกันอีกครั้งหนึ่ง และหายใจเข้ายืดอกขึ้นไปให้สุดๆเลย หายใจออกเอนไป ยืดคางเยอะๆนะคะ ลดเหนียงใต้คางนะ หายใจเข้ายกกลับขึ้นมา สุดท้าย หายใจออกโน้มตัวไปผ่อนคลาย โน้มศีรษะลง หายใจเข้าลึก ออกให้ยาว หายใจเข้าเดินมือกลับขึ้นมาค่ะ สุดท้าย หายใจออกวางมือลง หายใจเข้ายืด หายใจออก หายใจเข้าค่ะ ยกศีรษะขึ้น โอเค ผ่อนคลาย เหยียดขาตรงไปด้านหน้าเลย เหยียดขาตรงไปด้านหน้า มา ขาชิดติดกันนะ หรือแยกเข้าสะโพกก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย หายใจเข้าชูมือขึ้นค่ะ หายใจออกโน้มตัวลงไป ได้แค่ไหนแค่นั้นนะ หลังโค้งไม่เป็นไรนะคะ เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลัง และพยายามดันสะโพกไปด้านหลัง โอเค โน้มตัวลงมาผ่อนคลายค่ะ เราจะรู้สึกตึงตั้งแต่ขาหลังเรื่อยมาจนถึงคอเลยนะ ค้างไว้ หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ กล้ามเนื้อเราจะผ่อนคลายในจุดที่เรารู้สึกว่าเราไม่เกร็งนะ เราพยายามอย่าเกร็ง อยู่กับลมหายใจไว้ ค่ะ โอเค ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เท้าซ้ายค่ะ ข้ามขาขวาไป วางฝ่าเท้า ตั้งขึ้น มือซ้าย ไว้ด้านหลัง พยุงตัวยืดตัวไว้ หายใจเข้าชูมือขวายืดที่สุด หายใจออก ศอกขวา ขัดเข่าซ้าย และบิดตัวไปทางด้านซ้ายนะคะ หายใจเข้าลึก ออกให้ยาว เราจะหายใจลำบากหน่อยในท่านี้ เพราะเราบิดท้อง นวดอวัยวะภายในช่องท้องนะคะ มากระตุ้นการระบบการทำงานของเราให้ดีขึ้น โอเค คลายได้ หายใจเข้า วาดมือสลับไปค่ะ ฝ่าเท้าขวาข้ามขาซ้ายมา มือขวาก็จะอ้อมไปด้านหลัง หายใจเข้ายืดซ้ายยืดตัวเยอะๆ หายใจออกไป ไขว้บิดตัว หายใจเข้าลึก ออกยาวนะ โอเค หายใจเข้ากลับมาคลายค่ะ ท่าผีเสื้อต่อเลยค่ะ มาฝ่าเท้าประกบกันด้านหน้า และก็คือปีกผีเสื้อแบบนี้ ขึ้นลงขึ้นลงทิ้งไปสบายๆ นั่งหลังผ่อนคลายแค่นี้เลยค่ะ เพื่อเป็นการ วอร์มข้อต่อสะโพกแล้วก็เป็นการกระตุ้นระบบการทำงานให้ดีขึ้นนะคะ ให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นเอง มาเลย ไปเลยค่ะ มา ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ หายใจเข้าลึกออกยาวนะ อยู่กับลมหายใจตัวเองไว้ โอเค คลายได้ มาค่ะ ต่อมาค่ะ นั่งขัดสมาธิฝ่าเท้าขวาไว้บนเข่าซ้ายนะ ฝ่าเท้าซ้ายไว้อยู่ใต้เข่าขวา ไป ยืดกล้ามเนื้อก้นเช่นเคย นั่งนาน work from home หรือแม้กระทั่งการนั่งอยู่บนโซฟาดูซีรีส์ก็ตามนะคะ เมื่อยแน่นอน หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกให้ยาว ไป ยืดไป ยืดไป ค้างไว้ หายใจเข้าลึก ออกยาว ค้างไว้นะคะ นิดนึง ยืดเส้นก้น โอเค ยกกลับขึ้นมาสลับข้างค่ะ เดี๋ยวครูขอปิดประตู เสียงข้างนอกดัง โอเค มาฝ่าเท้าซ้ายไว้ข้างบน ฝ่าเท้าขวาไว้ข้างล่างค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกไป ค้างไว้ โอเค หายใจเข้าโยกตัวกลับขึ้นมา เยี่ยมมาก ต่อไปค่ะ ฝึกท้องกันสักหน่อยนะจ๊ะ อยู่บ้านอาจจะพุงย้วยนะคะ work from home นะ มาค่ะ เรา มาเลย เตรียมตัว ฮึบ แยกเข่า เท้าสะโพก ปลายเท้าแปะลงพื้น ใครไม่ไหวกระดกเท้าได้นะคะ ดูว่าตัวเองไหวแค่ไหนนะ แล้วก็เอามือแตะหัวเข่า หายใจเข้าลึก หายใจออกเอนตัวลงหนึ่ง หายใจเข้าอัพตัวขึ้น หายใจออกลงสอง หายใจเข้า พยายามยืดอกไว้ สาม อกไม่งอแบบนี้ ยืดอกไว้ ขึ้น ออกสี่ หายใจเข้า ออกห้า หายใจเข้า ออกหก หายใจเข้า ออกเจ็ด เข้า ออกแปด เข้า ออกเก้า สุดท้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออกสิบ ค้างไว้ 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 ยืดอก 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 แค่นี้เอง ค้างไว้เลย สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง โอเค หายใจเข้า อัพตัวขึ้นมาค่ะ มา ปรับตัวลงนอนเลย กอดเข่าสองข้างไว้เลยค่ะ ยืดผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลัง หายใจเข้าลึก ออกยาว หายใจเข้าให้ลึก ออกให้ยาวนะคะ สาม สอง โอเค คว่ำมือลงข้างตัว เหยียดขาขึ้นชี้หาเพดานตั้งฉากไว้ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกกางขาออกเล็กน้อย กว้างกว่าหัวไหล่นิดนึง และประกบอัพกลับเข้ามา หายใจเข้า หายใจออกเปิด หายใจเข้าปิด หายใจออกเปิด หายใจเข้าปิด ไป ออก เข้า หายใจออก กางขาออก หายใจเข้า หุบขาเข้า อ่า ไปค่ะ เราจะรู้สึกเกร็งท้องเกร็งต้นขากระชับขาด้านในนะ ไป หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก อีกสองที หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า สุดท้าย หายใจออก หายใจเข้าฮึบกลับมางอเข่า กอดเข่าไว้ค่ะ หายใจเข้าลึก ออกยาว ผ่อนคลายนะ หายใจเข้าลึก ออกยาว โอเค ต่อไปเลย มา วาดมือขึ้นค่ะ ค้างไว้ที่เดิมเลย วาดมือขึ้นเหนือศีรษะ หายใจเข้า อัพตัวขึ้นมา ฮึบ ให้สะบัดลอยเหนือพื้น ขาอยู่ที่เดิมเลย หายใจออกลง หายใจเข้าขึ้น ฮึบ หายใจออกลง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกไหวไหม อย่ายกแต่คอนะ ยกตัวขึ้นมาด้วยนะ ฮึบ ไป ฮึบ เกร็งกล้ามเนื้อหน่อยหน่อย กายเครียด ฮึบ ตามลมหายใจ ไปค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ฮึบ หายใจออก ไปเข้า แล้วออก หายใจเข้า ฮึบ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก โอเค วางขาลงได้เลยค่ะ เหยียดแขนไปก่อนผ่อนคลายไว้ หายใจเข้าลึก ออกยาว หายใจเข้าลึก ออกยาวค่ะ โอเค ต่อมาค่ะ เหยียดแขนขึ้น แบบนี้ และแค่สะบัดจืดให้เลือดนะคะ เลี้ยงกลับลงมา นั่งทำงานนานนะเนี่ย แค่หมุนข้อมือสะบัดข้อมือสบายๆแบบนี้เลยค่ะ พักหนึ่งให้คลายกล้ามเนื้อนิ้ว คลายกล้ามเนื้อแขน ให้เลือดกลับลงมานิดนึง โอเคค่ะ ต่อมา ไปเลย ง่ายๆค่ะ มา เอาฝ่าเท้าซ้ายนะคะ ไว้บนเข่าขวา เปิดออกไปเป็นเลขสี่ ฝ่าเท้าขวาให้ตรงกับสะโพกของเรานะ เปิดมาเป็นเลขสี่แบบนี้ วางสบายๆ คว่ำมือไว้ข้างตัว หายใจเข้านะคะ ออกแรงกดฝ่าเท้าขวา ออกแรงกดฝ่าเท้าขวายับไปที่พื้น และยกสะโพกขึ้น หายใจเข้าฮึบ หายใจออกวางลงหนึ่ง หายใจเข้ายกขึ้น ออกลงสอง ยกได้แค่ไหนแค่นั้นนะ หายใจเข้าขึ้น คอตรงไว้ ออกลงสาม หายใจเข้าขึ้น ออกลงสี่ หายใจเข้า ออกลงห้า หายใจเข้า หายใจออกหก ไปเข้า ออกเจ็ด หายใจเข้า ออกแปด หายใจเข้า ออกเก้า สุดท้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออกสิบ โอเค สลับข้าง วางลงค่ะ มา หายใจเข้าออกแรงกดเท้าย้ำไว้ที่พื้น ยกขึ้น ออกวางลงหนึ่ง หายใจเข้าขึ้น ออกลงสอง ไปเข้า ออกสาม หายใจเข้า ไปสี่ หายใจเข้า หายใจออกห้า ไปเข้า ออกหก หายใจเข้า ออกเจ็ด เข้า ออกแปด หายใจเข้า ออกเก้า สุดท้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออกไปสิบ โอเค มากอดเข่าค่ะ คลายกล้ามเนื้อหลัง หายใจเข้าลึก ออกยาว หายใจเข้าลึก ออกยาว อ่าโอเค มาวางขาลง เหยียดขาขวาตรงไป เลย ฮึดจึ๊บ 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 โอเค ขาซ้ายชันไว้เหมือนเดิมค่ะ ขวาเหยียดตรงนะคะ พอยเท้า หายใจเข้ายกขาขึ้นหนึ่งตั้งฉาก หายใจออกวางลงพอยเท้าตลอด หายใจเข้าขึ้น ออกสอง ไป สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับข้างชันขาขวา เหยียดขาซ้ายตรงแล้วพลอยเท้า หายใจเข้าขึ้น ออกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ ไป ทีนี้พอวางขาปุ๊บ แยกเข่าเปิดออกหงายมือสบายเลยค่ะ หายใจเข้าลึก ออกให้ยาวผ่อนคลาย ให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะ ดูว่าเกร็งสะโพก เกร็งต้นขา เกร็งฝ่าเท้าอยู่หรือเปล่า ให้เรารู้สึกรีแลกซ์แล้วก็ผ่อนคลายนะคะ ไม่ต้องเกร็งมาเลย หงายมือสบายๆ คอเชิดไปไหม ปรับคอลงมานะ แล้วผ่อนคลาย ไม่แอนหลัง หายใจเข้าลึก ออกยาว หายใจเข้าให้ลึก ออกให้ยาว ผ่อนคลาย โอเค ค่อยๆหุบขากลับเข้ามา กอดเข่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาคลายกล้ามเนื้อหลัง หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว ไป กางแขนออกไป ติดกำแพง <laughs> เดี๋ยวนะ โอเคค่ะ กางแขนออกไประดับหัวไหล่นะ งอขาเข้ามา หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกล้มเข่าไปทางซ้าย และทิ้งไว้เลย คลายไว้ หายใจเข้าอัพ ยกเข่าขึ้นมา หายใจออกไปทางขวา หายใจเข้าขึ้น ฮึบ หายใจออกไปซ้าย หายใจเข้าค่ะ ขึ้น ฮึบ หายใจออกไปทางขวา ผ่อนคลาย หายใจเข้าขึ้น ออกซ้าย อีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้า ฮึบ หายใจออกไปทางขวา โอเค หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง ผ่อนคลายได้เลย มาค่ะ เหยียดขาตรงไป จบในท่าชวาสนะนะคะ หงายมือค่ะ ผ่อนคลายใบหน้า ผ่อนคลายลำคอ ผ่อนคลายหัวไหล่ แขน ฝ่ามือ นิ้วมือ ผ่อนคลาย ผ่อนคลายหน้าท้อง แผ่นหลัง สะโพก ผ่อนคลาย ผ่อนคลายต้นขา น่อง ฝ่าเท้า นิ้วเท้า ผ่อนคลาย ให้ร่างกายเรารู้สึกเบาสบาย ผ่อนคลาย อยู่กับลมหายใจของตัวเอง
ค่อยๆนะคะ ชันขาขึ้นสองข้างเลย ไม่ต้องรีบนะ ชันขึ้นมาพักกล้ามเนื้อหลังสักครู่หนึ่งก่อนนะ หายใจเข้าลึกออกยาวเอาไว้นะคะ ยังอยู่ที่ลมหายใจของเราพร้อมกับการเคลื่อนไหวช้าๆนะ พลิกตัวนอนตะแคงค่ะ ฝั่งไหนก็ได้ที่ถนัด ปรับความดันในร่างกายนะคะ ยังหลับตาอยู่ตลอดนะ ค่อยๆพยุงตัวจากท่านอนตะแคงขึ้นมานั่งท่าขัดสมาธิค่ะ หลับตาตลอดนะคะ หลับตาตลอดนะ อยู่กับการเคลื่อนไหวและลมหายใจของเรานะคะ หลับตาไว้ก่อน นั่งท่าขัดสมาธิ เตรียมพร้อม หายใจเข้าค่ะ วาดมือขึ้นเหนือศีรษะ ออกด้านข้างและประกบฝ่ามือขึ้นเหนือศีรษะเลย หายใจออกลดมือลงมาพนมมือกลางอก หายใจเข้าบ่าวาดมือขึ้น หายใจออกลดมือลง ครั้งสุดท้าย หายใจเข้าวาดมือขึ้น หายใจออกลดมือลง หลังจากนั้นนะคะ ถูฝ่ามือค่ะ ให้เกิดความร้อนในอุ้งมือของเรา ถูให้แรงเลย ร้อนเลย ให้มือรู้สึกร้อนเลยค่ะ ให้อุ้งมือของเราอบอุ่นนะคะ และรู้สึกร้อน แล้วหลังจากนั้นเราเอาฝ่ามือนะคะ มาประคบที่ใบหน้าและดวงตาของเราค่ะ เอาวางเอาไว้เลย ให้ความอุ่นร้อนบนฝ่ามือนะคะ ส่งผ่านเข้าไปยังดวงตา ผ่อนคลายกล้ามเนื้อดวงตา ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหัวคิ้ว ลดมือมาอังที่ใบหน้าทั้งหมดเลย อ่า แล้วค่อยๆลดมือลงพร้อมกับการลืมตาช้าๆนะคะ นามัสเตนะคะ เป็นยังไงบ้างกับการฝึกโยคะในวันนี้นะคะ ครูเชื่อว่าครูก็เครียดนะ ครูไม่ปฏิเสธเลยว่าครูจะไม่เครียด ครูก็เครียดนะ แต่ว่าความเครียดนี้นะคะ มันก็ มันก็ต้องผ่านพ้นไปเนาะ ให้รู้ว่าเราไม่ได้เจอคนเดียวนะ เราเป็นเพื่อนกันตลอดเส้นทางนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนนะรักษาสุขภาพ ป้องกันไว้ให้ดีนะคะ ล้างมือบ่อยๆ สวมแมสตลอดนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนนั้นก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ฝึกโยคะไปด้วยกันนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ